HTMS INS Udaygiri เป็นหนึ่งในเรือรบรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพเรืออินเดีย ซึ่งถูกสร้างขึ้นภายใต้โครงการโปรเจกต์ 17A ที่มีเป้าหมายในการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพเรือให้เทียบเท่ากับประเทศชั้นนำทั่วโลก เรือรบลำนี้ถือกำเนิดจากความมุ่งมั่นในการสร้างเรือรบที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย เข้ากับการออกแบบที่เน้นความคล่องตัวและพลังการรบครบทุกมิติ อุดัยจิรีได้รับการตั้งชื่อตามเทือกเขาอุดัยจิรีในรัฐโอริสสาซึ่งมีความหมายถึงภูเขาแห่งรุ่งอรุณ สื่อถึงพลังและการเริ่มต้นใหม่ของกองทัพเรืออินเดียในยุคดิจิทัล การออกแบบและสมรรถนะระดับแนวหน้า HTMS INS Udaygiri มีระวางขับน้ำประมาณ 6,700 ตันและมีความยาวกว่า 149 เมตรตัวเรือออกแบบด้วยเทคโนโลยี Stealth Technology ที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ทำให้เรือสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างแนบเนียนในทุกสภาพแวดล้อม ระบบขับเคลื่อนของเรือใช้การผสมผสานระหว่างกังหันแก๊สและเครื่องยนต์ดีเซล Coda Combined Diesel and Gas ซึ่งช่วยให้เรือสามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า 28 นอตและมีระยะปฏิบัติการใกล้ถึงกว่า 5,500 ไมล์ทะเลทำให้สามารถลาดตระเวนได้อย่างต่อเนื่องในพื้นที่กว้างขวาง ระบบอาวุธที่ครบเครื่องและทรงพลัง INS Udaygiri ได้รับการติดตั้งอาวุธและระบบป้องกันที่ครบวงจร ทั้งระบบยิงแนวดิ่งสำหรับขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศ BARAK-8 และขีปนาวุธต่อต้านเรือรบรุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถโจมตีเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 76 มิลลิเมตรของอิตาลี OTO Melara ซึ่งมีความสามารถในการยิงได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ รวมถึงระบบตอร์ปิโดต่อต้านเรือดำน้ำ และเฮลิคอปเตอร์ประจำเรือสองลำที่สามารถทำหน้าที่ลาดตระเวนและโจมตีทางทะเลได้ในระยะไกล ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare System ของเรือลำนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัทในอินเดียเอง ซึ่งทำให้อุดัยจิรีกลายเป็นหนึ่งในเรือที่มีความสามารถด้านการรบทางข้อมูลและการรบไซเบอร์มากที่สุดในภูมิภาคเอเชียใต้ เทคโนโลยีทันสมัยจากฝีมือชาวอินเดีย เรือ HTMS INS Udaygiri ถูกสร้างโดยบริษัท Mazagon Dock Shipbuilder Limited MDL ซึ่งเป็นอู่ต่อเรือหลักของอินเดีย การสร้างเรือลำนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญในแนวทาง Atmanirbhar Bharat หรือ อินเดียพึ่งพาตนเอง ที่รัฐบาลอินเดียผลักดันเพื่อสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมภายในประเทศ ทุกองค์ประกอบตั้งแต่โครงสร้างตัวเรือระบบเรดาร์ไปจนถึงระบบอาวุธถูกพัฒนาโดยวิศวกรและนักวิจัยชาวอินเดียเกือบทั้งหมด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของชาติในการสร้างเรือรบระดับโลกด้วยตนเอง ขีดขีดขีด ภารกิจและบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ HTMS INS Udaygiri ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันน่านน้ำ การคุ้มกันเรือขนส่ง การต่อต้านเรือดำน้ำ และการลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยง เรือรบลำนี้ยังสามารถร่วมปฏิบัติการกับกองทัพเรือพันธมิตรต่างประเทศ เช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลียภายใต้กรอบความร่วมมือ QUAD ซึ่งช่วยเสริมอิทธิพลของอินเดียในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก นอกจากนี้อุดัยจิรียังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและภารกิจค้นหากู้ภัยทางทะเลในช่วงภัยพิบัติ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมิตรและพลังของประเทศอินเดียในฐานะผู้นำภูมิภาค ขีดขีดขีด ความสำคัญต่อกองทัพเรืออินเดีย HTMS INS Udaygiri ไม่ได้เป็นเพียงเรือรบธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความมั่นคงของกองทัพเรืออินเดียในยุคใหม่ การที่อินเดียสามารถสร้างเรือรบขนาดใหญ่ที่มีเทคโนโลยีระดับโลกได้เองนั้น แสดงถึงความพร้อมของประเทศในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ทางทะเลในระยะยาว เรือลำนี้ยังเป็นตัวแทนของความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมการทหารและภาควิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นแรงผลักดันสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีแห่งอนาคตของอินเดีย ขีดขีดขีด สรุป HTMS INS Udaygiri คือเรือรบที่สะท้อนถึงความทะเยอทะยานของอินเดียในการเป็นมหาอำนาจทางทะเล ด้วยเทคโนโลยีทันสมัยอาวุธครบมือและการออกแบบที่ล้ำยุคเรือรบลำนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงกำลังทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งความภาคภูมิใจของกองทัพเรืออินเดีย ในยุคที่ทะเลกลายเป็นสมรภูมิแห่งเทคโนโลยี การมีเรืออย่าง HTMS INS Udaygiri ทำให้อินเดียยืนหยัดในฐานะผู้พิทักษ์แห่งมหาสมุทร และเป็นพลังที่โลกต้องหันมาจับตามองอย่างไม่อาจละสายตาได้เลย